สวัสดีค่ะ มีข้อมูลเรื่องการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มานำเสนอ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี เปิดจองสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง ได้แล้ววันนี้หมดเขตวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นายคารมพลพระกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ได้ดำเนินการร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลประจำปี 2568 สิทธิประโยชน์กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง 30 บาท ภายใต้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เพื่อดูแลคนไทยทุกสิทธิการรักษาพยาบาล 7 กลุ่มเสี่ยง ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนและเจ็บป่วยรุนแรง รวมถึงการเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่โดยตั้งเป้าหมายให้บริการ 4,335,380 คน กำหนดระยะเวลารณรงค์ฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 สิงหาคม 2568 ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีใครได้บ้าง จากการดำเนินรณรงค์ฉีดวัคซีนถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา มีประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้ารับบริการฉีดวัคซีนแล้วจำนวน 1,960,955 คน คิดเป็นร้อยละ 45.23 ของเป้าหมาย โดยแยกเป็นกลุ่มเสี่ยง ได้แก่ ผู้สูงอายุตั้งแต่ 65 ปีจำนวน 1,001,162 คน ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคจำนวน 966,925 คน ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย เบาหวานและผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัด โรคอ้วน น้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือ BMI มากกว่า 35 kgm2 จำนวน 36,392 คน โรคทาลัสซีเมียและผู้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ จำนวน 27,180 คน เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี จำนวน 1,785 คน ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้จำนวน 576 คน และ 7 หญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ที่แนะนำ 12-20 สัปดาห์ สามารถให้ได้ตลอดการตั้งครรภ์ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วกว่า 1.96 ล้านคนเป้าหมาย 4.3 ล้านคน ทั้งนี้เมื่อดูข้อมูลอื่นๆของการให้บริการพบว่าประชาชนสิทธิบัตรทองได้รับการฉีดวัคซีนมากที่สุด คือที่จำนวน 1,534,613 คน รองลงมาเป็นสิทธิสวัสดิการข้าราชการจำนวน 304,165 คน สิทธิประกันสังคมจำนวน 80,028 คน และสิทธิอื่นๆอีกจำนวน 42,131 คนนอกจากนี้ เมื่อดูข้อมูลจังหวัดที่มีประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงมารับบริการฉีดวัคซีนสูงสุด 5 อันดับแรก คือ กรุงเทพรับบริการแล้วจำนวน 160,458 คน จากเป้าหมายจำนวน 387,320 คน 41% ขอนแก่นจำนวน 59,353 คน จากเป้าหมาย 125,960 คน 47% สงขลา 58,759 คน จากเป้าหมาย 99,180 คน 59% นครราชสีมาจำนวน 57,665 คน จากเป้าหมายจำนวน 154,580 คน 37% ชลบุรีจำนวน 53,768 คน จากเป้าหมาย 13,540 คน 52% ทำไมควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก่อนฤดูฝน หนาว รัฐบาลเชิญชวนประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงมารับบริการสำหรับการรณรงค์ฉีดวัคซีนมักดำเนินการในช่วงเดือนพฤษภาคม สิงหาคมของทุกปี เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันทันก่อนฤดูระบาดของไข้หวัดใหญ่ ซึ่งในไทยจะอยู่ช่วงฤดูฝนถึงต้นฤดูหนาว คือเดือนมิถุนายนถึง กุมภาพันธ์ ซึ่งภูมิคุ้มกันจะเริ่มมีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์หลังการฉีดและอยู่ได้นานประมาณ 6-12 เดือน นอกจากนี้วัคซีนที่ให้บริการในแต่ละปียังผลิตขึ้นให้ตรงกับสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ที่คาดว่าจะระบาดในปีนั้น ตามองค์การอนามัยโลกเป็นผู้กำหนดสายพันธุ์ของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่จะนำมาผลิตวัคซีน การฉีดในช่วงรณรงค์จึงมั่นใจได้ว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพดีที่สุด สถานที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ หน่วยบริการในระบบบัตรทองทั่วประเทศ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ศูนย์บริการสาธารณสุข คลินิกชุมชนอบอุ่น โรงพยาบาลตามสิทธิการรักษา วิธีจองสิทธิวัคซีนไข้หวัดใหญ่ผ่านแอปเป๋าตัง ผ่านแอปเป๋าตัง เมนู กระเป๋าสุขภาพ เลือกสิทธิสุขภาพดี โทร 1330 กด 8 สำหรับพื้นที่ กรุงเทพมหานคร ใครสนใจอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ